ตื่นตีสี่ครึ่งออกจากบ้านตีห้า เพราะพ่อแม่ไปเป็นวิทยากรที่ชัยภูมิแบบวันเดียวกับ
โจรเด็กน้อยเนาะ เท่าเท่าพวกดิดพวกหลิวเลยนะนี่ ที่ติดโควิด
ถนนโล่งมาก แล้วใครเขาจะออกจากบ้านตีห้า มีอะไรจะเป็นจริงๆ ใช่ไหมหลิว
อ่า ไม่เห็นแต่ว่า นี่ถ้าเกิดว่ามันมีรถคัน เป็นมอเตอร์ไซค์คันเล็กเล็ก มันก็น้อยมากมันก็จะไม่เบียด ถูกไหม
เถอะ เพิ่งตีห้าครึ่งแต่สว่างมาก
อะไร ถ่ายรูป การเดินทางอาถ่ายรูปการเดินทางไป
แต่จริงแล้วหนูไม่รู้เพิ่งรู้
อ๋อพี่หลินจะทำคลิป
ตอนนี้กำลังกินข้าวเช้าอยู่
อ่า บัวอ่ะ
เอาไหม
มาเดี๋ยวข้าวโพดด้วย น้ำ
หนูกินเลยนะปูอัดหรืออะไรนะไอเรน
หมูหยองค่ะ
อืมอันนั้นมันมีแบบแต่แบบนั้นนะกลมๆนะ แบบเหลี่ยมๆไม่มีนะแบบเหลี่ยมๆมันเป็นมันเป็นปลาย่างมันไม่เหมาะกับเด็ก คนนี้เราเอามาให้พ่อกิน เราให้พ่อกินไง จริงๆพ่อต้อง
อันนี้มันเป็นพริกเผาอ่ะ
เออพี่พ่อต้องกินอะไร
ตอนแรกคิดว่าเป็นหมูหยอง
น่าจะเลือกถูกอยู่นะคนไหนกินไป
เออ
เดี๋ยวเราเอามาให้กินให้พ่อ
ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินซูชิแทนก็ได้
งามงามงาม กินปลาเจเห็นไหม ปลาเจ
โอเค
ตอนนี้ยังหกโมงอยู่
พอจริง แต่ ก็สมกับเขาเป็นผู้บริหารนะเนาะ
วันนี้เราก็จะมากินเยอะ
ที่ไทยว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้แบบว่าหน้าตาเหมือน จะแปดโมงแล้ว แต่จริงๆมันยังไม่แปดโมงแสงอาทิตย์จ้ามากเลย
เป็นหกโมงครึ่ง
ใช่ค่ะ มันเป็นหกโมงครึ่ง
โอ้ ปอดยากเลย
เดี๋ยวจะเปิดให้ ดี กินโยเกิร์ตอร่อยไหม
อร่อยอันนี้มีรสสตรอเบอรี่ด้วย
ฮะ หลิวชอบกินโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ ฝิ่นชอบกินโยเกิร์ต แบบ ที่มีธัญพืชด้วยค่ะ รสนี้ไม่เคยกิน เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ความรู้คือ ควรบริโภคก่อน ก็ ถ้า เลยวันที่ที่เขาบอกแล้วคือยังกินได้ แต่ว่าถ้าหมดอายุก็คือกินไม่ได้แล้ว หมดอายุไปเลยค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตผสมเวเฟอร์เบอร์รี่นะคะ ซึ่งเราไม่เคยกินเดี๋ยวจะลองชิมดู อันนี้ก็กำลังกินโยเกิร์ตอยู่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือโยเกิร์ต
รถรีบเล่นมากเลย
มีธรรมชาติข้างทางด้วย นี่คือโยเกิร์ตที่เราไม่เคยกินนะคะ
โอ้ยมันเหลือสั่นหมดแล้ว
ไม่เป็นไร อืมอร่อยมากเลย อืม
อืมเดี๋ยวโชว์ยาเกิดให้ดูหน่อย
มันเป็นแบบ เหมือนบลูเบอร์รี่เพราะเป็นโยเกิร์ตโรสเวเฟอร์เบอร์รี่แล้วก็ แบบมีธัญพืชกรอบๆด้วยอร่อยมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ตอนนี้
ระหว่างทางแล้ว
ดูเหมือน จะหกโมงกว่าแล้วแต่มันก็คือ ตีห้าห้าสิบหก
วัววัว หรือวัว
น้ำว่า
อาทิตย์ที่จ้าตอนนี้มันเพิ่งแบบ หกโมงครึ่ง แสงอาทิตย์จ้ามากตอนนี้มันเพิ่งหกโมงครึ่งนะคะ
จ้ามาเป็นบ้านคนด้วย
อันนี้ตอนเป็นตอนที่เรากำลังจะกินโยเกิร์ต
แล้วจะยกเปิดแล้ว
เดี๋ยวจะช่วยแต่อาทิตย์แบบจ้ามาก
มันจะแสบอ่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบเป็น ชมพูชอบ
พ่อแม่จะไปเป็นวิทยากรแล้ว เดี๋ยว
ก็คือถ้ามาวิทยากรคนเดียวก็ไม่คุ้มไง
ก็จบไปแล้วสำหรับการ รีวิว
คนเดียวไม่คุ้ม
เกี่ยวกับ
คนเดียว
ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมา
ตอนที่ไป
มาคนเดียวก็ไม่ได้ต้องต้องขนของคนอะไร
ชัยภูมิแล้วไป ตอนที่พ่อแม่ไปเป็นวิทยากรที่ชัยภูมิแล้วหลินหลิวก็อยู่ที่บ้านยายอยู่ที่บ้านป้าแดงกับยายนี้
มา
พี่ฟ้าพี่น้ำไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลยไม่ค่อยอยากมา
เอาจะได้มาอีกนะ
อืม
เช็ดด้วย
มันมีอยู่ใน
เดี๋ยวเช็ดด้วย
ความ
ทิชชู่
ทีนี้ก็ ให้ไปหา วิธีคิดเอา ว่ารู้อยู่ว่ามันทำไมเราจะคิด บวกได้ ก็เป็นอย่างนั้นแหละมี หลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่อยากทำ